สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกค น
วันนี้เรามาเจอกันช่องเหม่ยอิง Family ค่ะ วันนี้เราจะไปตกปลาที่บึงบึกกันนะคะ เข้าไปเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องเหม่ยอิง Family ที่เราพูดกันเมื่อกี้เลยค่ะ กับพ่อกับป๊าป๊าพี่นะคะ วันนี้เราจะมาตกทริปเรามาตกปลาที่ บึงบึก บึงบึกบ่อตกปลาทุกคน ตอนนี้เราจะไปกันนะ ตากล้องไม่ถือให้แม่ ไม่ถือให้พี่ ไม่ถือให้หนูนะแค่
ค่ะมาถือได้ไหมอะ
โอ้เราพูดเลยเขา ตอนนี้จะไปตรงมันเหมือนที่บึงสำราญนะ เราจะไปนั่งตรงที่ ศาลาเขียวทุกคนแสงสะท้อนนะเพราะที่เนี่ยแดดแรงทุกคน แดดแรง รองเท้าหลุดทุกคนเมื่อกี้ ที่นี่เป็นหินนะ เนี่ยเป็นหินทุกคนเป็นหินแล้วก็เป็นดินด้วย เฮ้ยกล้องนี้ ถึงศาลาเขียวแล้วทุกคน หน้าศาลาเขียวของที่นี่ก็ มันดูเก่าเลยนะทุกคน มันดูเก่าแล้วด้วย มันจะตีเหยื่อทุกคน ตีเหยื่อ
เหนียวไหม ก็เหนียวนะ แต่ว่า feel มันตีรู้สึกว่าสายมันนิ่มไง ตี ถ้าไทดินสายมันเต็ม มันก็จะนิ่มเหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัวเอ็กซ์อะไรมันจะได้ ใช่
สาม
เฮ้ยเร็วทุกคนดิ
ลืมเปิดหน้าล่อไงล่ะ
นั่นเห็นไหมหมาม่าบอกแล้ว
ปูเลยเห็นเปล่า
เบบีไม่เป็นไรไม่เป็น
ปลาใหญ่ขึ้นแล้วนู่นอ่ะ
ไหนดูหน่อยซิตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ค่ะเบบีนะคะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ไปไปปากช่อง โอ้น้อย
เกาเหรอ
Yeah.
เฮ้ยถ่ายรูป
ไม่ถ่ายเอาขึ้นมาไม่ได้
นี่ขอดูกาโฮหน่อย จะขึ้นมาให้ดูดูได้ไหม ปลากาโฮ ไปอะไรกาโฮมาที่นี่
เนี่ยปากมันบางกะโห
หนึ่ง สองสาม เฮ้ย เฮ้ย เอาปลาวัดน้ำให้หนูดูหน่อย จะรู้ โอเค แบบ ขึ้นมาดิ โอเค โอเค ต้องไม่สูงเท่าไหร่ ไม่เห็นทูบฟ้า
อยู่ใกล้นะมองไม่เห็น
ใกล้จะตาย โอเค อุ้ยทำไมมันไม่เหมือนที่คุณถูกลาย
ปลามันตัวเล็ก
ไปแล้วไม่ การตกน้ำนี่แย่ที่สุดในโลกเลยใช่ไหมหรอ
อืม